ถือเป็นดราม่าร้อนประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยทีเดียว ดราม่าที่ทำเอาขาเมาส์ปูเสื่อรอกันเพียบเลยทีเดียวหลังมีสาวปริศนารายหนึ่ง สร้างแอคเคาท์ในอินสตาแกรมขึ้นมา แล้วอ้างว่าเธอนั้นใช้สามีคนเดียวกับไอซ์ อภิษฎา ทั้งยังมีการพยายามเปิดเผยตัวตนของฝ่ายชาย โพสต์ภาพโปรไฟล์ใน Tinder ที่อ้างว่าเป็นสามีของไอซ์ แล้วยังบอกอีกว่ามีผู้หญิงในสต็อกเกิน ห้าสิบ คนทั้งในไทยและฮ่องกง แถมยังหาว่าไอซ์คบผู้ชายคนนี้ เพราะว่าไอซ์นั้นอยากได้แบรนด์เนมหรูอีกด้วย ซึ่งต่อมาทางด้านของแอมผู้จัดการส่วนตัวของไอซ์ อภิษฎา ก็ได้ออกมาเคลียร์ทุกคำถามที่หลายคนสงสัย หลังกรณีสาวปริศนาออกมาแฉว่าไอซ์ใช้สามีคนเดียวกับเธอในทำนองว่าผู้ชายที่ไอซ์คบอยู่ตอนนี้ มีพฤติกรรมคบซ้อนอีกหลายคน พร้อมชี้แจงถึงประเด็นที่ว่าสามีของไอซ์นั้นมาจากตระกูลนักธุรกิจรวยระดับมหาเศรษฐีติดอันดับท็อป ห้า ของฝรั่งเศส ในรายการแฉของพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภา โดยแอมผู้จัดการของไอซ์ อภิษฎาได้ออกมาเคลียร์ชัดกับมดดำคชาภาว่า ตอนนี้ไอซ์ทราบถึงข่าวนี้แล้ว แต่ยังไม่มี feedback อะไรกลับมา พร้อมยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับสามีที่ฝรั่งเศส ส่วนจะออกมาพูดเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือไม่นั้นต้องให้ไอซ์เป็นคนตัดสินใจเองและสำหรับประเด็นสามีไอซ์รวยอันดับ ห้า ของประเทศฝรั่งเศสนั้นจริงหรือเปล่า ผู้จัดการของไอซ์ก็ตอบว่าเรื่องนี้เราไม่ทราบเหมือนกันต้องรอถามไอซ์ แค่เรามองว่าผู้ชายที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของน้องมันดีไหม น้องเรามีความสุขไหม และเราก็มองแค่ว่าตอนนี้เราควรโฟกัสกับเรื่องน่ายินดีของไอซ์ดีกว่า เพราะคนที่ออกมาอ้างตัวจริง เราก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยแม้จะมีข่าวออกมามากมายแต่สำหรับดาราสาวสุดเซ็กซี่ไอซ์ อภิษฎา หลังจากถูกสาวปริศนาเข้ามาป่วนในอินสตาแกรมส่วนตัว ยังคงไม่ออกมาชี้แจงถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด เรียกว่าขอลอยตัวเหนือดราม่าแบบสวยๆสับๆตามสไตล์คุณแม่ป้ายแดงเลยทีเดียวล่าสุดไอซ์ก็มีการโพสต์คลิปโชว์พุงน้อยๆขณะออกกำลังกายเบาๆ พร้อมแคปชั่นว่าเดินแบบเบาๆสุดๆสามเดือนแรกก็ไม่อยากขยับเยอะ เพราะกลัวไปหมด หลังจากนั้นก็ยังไม่อยากขยับเพราะว่าขี้เกียจล้วนๆ คุณแม่คุณแม่อย่าลืมขยับออกกำลังกายเบาๆกันบ้างนะคะ แฮชแท็ก สิบแปด สัปดาห์ แฮชแท็ก พุงน้อยๆเริ่มมาแล้ว ซึ่งภายหลังการโพสต์ก็มีแต่คนเข้ามาชมว่าหุ่นคุณแม่ยังสวยเป๊ะมากๆ พร้อมทั้งอวยพรให้ลูกน้อยแข็งแรงและสุขภาพดี
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ